สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC คนดูทุกท่านด้วยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองวันนี้ฟ้าจะมาอัปเดตนะคะ รถสีสวยมากๆเลยนะคะสีสีนะคะ ปีเดียวกันนะคะ ต่างกันที่เลขไมล์นะจ๊ะ ปีเดียวกันนะคะ พี่ๆขาจะได้น้องนะคะยาริส 1.2 ตัว New Sport นะคะ ปี 2023 นะ มีทั้งหมด 4 สี 4 คันเลยนะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะ ความเดิมนะคะ น้องคันนี้นะอะมาเริ่มต้นกันที่น้องคันสีแดงกันก่อนนะคะ น้องคันนี้นะจะเป็นน้อง Toyota Yaris 1 New 1.2 Sport นะคะ คันนี้ปี 2022 เอ้ยขออภัยค่ะ ปี 2023 นะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ให้ดูความเดิมนะพี่นะ สภาพเดิมป้ายแดงเลยนะ ให้ดูนะคะ ไฟหน้านะไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะ รถยังใหม่อยู่เลยค่ะพี่ ไมล์วิ่งเพียงแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ราคา 449,000 บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8 ใบเทาเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8 ใบเทาเท่านั้นนะ ให้ดูนะความเดิมเดิมสวยๆเลยค่ะพี่สีสวยเลยนะ ไม่มีการปรับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ รอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำนะ ให้ดูนะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็นะล้อแม็กสวยๆเลยนะ เดิมโรงงานเช่นกันนะ น้องคันนี้นะคะ ยางพี่จะได้ยางของปีนะคะ ปี 2023 นะคะ มากับตัวรถเลยนะ สัปดาห์ที่ 38 นะคะ คันนี้จะได้ขอบ 15 แล้วนะจ๊ะ สวยๆเลยนะ ทุกอย่างสภาพเดิมๆเลยนะ มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ กระจกรอบคันก็ยังอยู่เดิมของโรงงานยังอยู่เดิมของป้ายแดงเลยนะ นี่โตโยต้านะคะ รอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ กระจกนะจ๊ะพี่จ๋านี่ให้ดูนะ สวยๆมากเลยนะ น้องคันนี้นะ เลขทะเบียนพี่จะได้เลขทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะ เลขทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ สวยๆเลยนะ นี่สวยๆเลยนะคะ แล้วก็นะกระจกไล่ฝ้าเดิมของโรงงานเช่นกัน นี่นะคะ เดิมๆของโตโยต้านะคะ น้องคันนี้ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ท่านไหนสนใจนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ ราคา 449,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8 ใบเทาเท่านั้นนะคะอ่ะมาต่อกันที่น้องที่อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีสวยมากๆเลยนะคะ น้องสีขาวมุกนะคะ น้อง Yaris New 1.2 Smart จะเป็นตัว Smart นะคะ แล้วก็จะเป็นโฉมใหม่ด้วยนะ ปี 2023 เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 28,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคา 479,000 บาท คันนี้จะเป็นตัว Smart นะคะ พี่ๆขานะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะนี่บอกเลยสีสวยมากเลยนะ จะได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะ ไฟหน้านะคะ เดิมๆของโรงงานนะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นกันเลยน้องคันนี้นะ นี่พี่ดูด้านหน้านะ แบบเป็นตัวโฉมใหม่เลยนะ จะเป็นตัวโฉมใหม่เลยนะคะป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะคะให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของป้ายแบรนด์โลโก้เดิมก็ของโรงงานเช่นกันนะคะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานเช่นกันน้องคันนี้นะ บอกเลยสีสวยมากนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ จะมาในรูปแบบของปรับไฟฟ้าให้แล้วนะคะ จะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะ จะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเช่นกันนะคะ สวยๆเช่นกันนะ จะมีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยน้องคันนี้นะคะ นี่มีคิ้วกันสาดเดิมของโรงงานนะ กระจกนะคะ รอบคันก็ยังอยู่นะคะ ก็ยังเป็นกระจกเดิมของโตโยต้านะคะ ยังอยู่สภาพเดิมป้ายแดงเลยนะ รถไม่มีการกลับสีนะคะ พี่ขาทุกอย่างนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะ คันนี้จะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ สวยๆเช่นกันนะคะอ่ะมาต่อกันนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ มาในส่วนของอีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็น Toyota Yaris นะคะ จะเป็นตัว New 1.2 Smart นะ คันนี้ปี 2023 นะ ปี 2023 ปีเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็นะคะไมล์วิ่งเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรนะคะ ราคา 469,000 บาทนะ 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8 ใบเทาเท่านั้นนะคะ 8,000 กว่าบาทเช่นกันเลยนะ พี่จะได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะ บอกเลยเป็นสีสวยมากนะคะ สีหายากอีกสีหนึ่งเลยนะคะ ให้ดูนะคะ รอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มด้วยนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้าไฟเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นกันนะ นี่ด้านหน้านะคะโฉมใหม่เลยนะ จะเป็นตัวโฉมใหม่เลยนะคะ New 1.2 Smart นะคะ สวยๆอีกเช่นกันนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย พี่จะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปใช้งานนะคะ สีสวยมากค่ะพี่นะคะ เป็นรถที่หายากด้วยนะ สีนี้นะคะ เป็นรถที่หายากเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ จะได้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะได้เป็นสีดำนะ นี่เดิมๆของโรงงานเลยนะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ฝั่งกระจกนะพี่นะ กระจกรอบคันจะเป็นเดิมของโรงงานเช่นกันนะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นกันเลยนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันแบบนี้เลยนะ แล้วก็เสาวิทยุนะคะ มาในรูปแบบของคลิปฉลามมาให้แล้วนะคะ สวยๆอีกเช่นกันนะคะ ยังอยู่เดิมของโรงงานยังอยู่เดิมของป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ สีหายากนะคะ น้องคันนี้นะคะ เป็นสีที่หายากมากๆเลยนะ สวยๆเลยนะอ่ะมาต่อกันอีกคันหนึ่งนะคะ มาต่อกันที่คันสุดท้ายคันนี้นะคะ จะเป็น New 1.2 Smart ปี 2023 ไมล์วิ่งเพียงแค่ 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะพี่ๆขา ไมล์น้อยมากๆเลยนะ บอกเลยซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คุ้มๆด้วยนะ ราคา 479,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเดิมป้ายแดงสภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะ น้องคันนี้นะคะพี่ๆขานะ ให้ดูความเดิมนะคะ ความเดิมนะคะ ให้ดูนะคะ นี่นะ ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวเช่นกันนะคะ สวยๆอีกเช่นกันนะคะ นี่คันนี้นะคะ สภาพเข้าใหม่เลยนะยังไม่ได้ปรับสภาพนะพี่ เดี๋ยวถ้าปรับสภาพคือแบบสวยๆแจ่มๆอีกคันหนึ่งเลยนะคันนี้นะนี่ให้ดูนะคะป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานเช่นกันนะนี่ไม่มีการถอดออกมาแต่อย่างใดนะ เลขทะเบียนพี่จะได้ทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ สวยๆอีกเช่นกันนะ สีเดิมๆเลยนะ ไม่มีการกลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะปล่อยรถกับลูกค้าทุกท่านนะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้ทุกคันนะคะ สวยๆ แล้วก็มีการตรวจเช็คสภาพรถก่อนที่จะปล่อยรถกับลูกค้าด้วยนะคะจำนวน 200 กว่าจุดเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ มีเช็คช่วงล่างด้วยทุกอย่างนะคะ เราพร้อมให้บริการก่อนที่จะส่งรถมอบกับลูกค้าทุกท่านนะคะ เอาให้แบบซื้อไปใช้งานไม่ต้องมีปัญหาเลยนะสวยๆอีกเช่นกันนะน้องคันนี้นะนี่ให้ดูรอบคันนะคะ ไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะ สวยๆอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็กระจกรอบคันก็ยังอยู่เดิมของป้ายแดงเลยนะ ยังอยู่เดิมของโตโยต้านะนี่เห็นไหม สวยๆเลยนะ เห็นไหมจ๊ะพี่จ๋านี่ขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนะ ขออนุญาตนะคะโฟกัสนิดนึงนะคะ สวยๆนะคะ ฝั่งประตูแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมสวยๆอีกคันหนึ่งเลยนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาหาฟ้าได้เลยนะ ที่เบอร์ 0812815955 นะคะ หรือจะ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกมาหาฟ้าที่ร้านหรือที่อยู่ต่างจังหวัดนะพี่ไม่เป็นไรนะคะ ฟ้ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้าน แล้วก็ฟ้ามีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้นะคะ รถทุกคันเป็นรถสภาพเกรด A นะคะ เป็นรถคุณภาพคัดเกรด A นั่นเองนะคะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจากการฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะคะ ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ